สวัสดีค่ะ วิภาวดีอ่อนมั่งจากบริษัทนิสสันชอเอราวัณสาขาศาลายาค่ะ แล้ววันนี้ค่ะได้จะมาแนะนำวิธีการขายแนวใหม่นะคะ ในฐานะที่รี่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย Nissan Ambassador ค่ะ รี่จะสร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบจากลูกค้าค่ะ
เริ่มจากการกล่าวทักทายลูกค้า ลี่จะสร้างความรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอลูกค้า ยิ้มและทักทายสร้างความเป็นกันเองให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย อยากที่จะพูดคุยกับเรา คอยบริการสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้า พร้อมสอบถามข้อมูลและความต้องการจากลูกค้า พยายามเก็บข้อมูลจากลูกค้าให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุด และพาลูกค้าไปชมที่ตัวรถ เน้นการนำเสนอผลิตภัณฑ์รถยนต์โดยผ่านการเล่าเรื่อง การนำเสนอประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากรถคันนี้ ซึ่งณวันนี้จะพาลูกค้าไปชมรุ่น Black Edition กันค่ะ นิสสันนาวาร่ารุ่น Black Edition ออกแบบดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งและบึกบึน สร้างความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นด้วยสติกเกอร์ลายใหม่ของคำว่า Black Edition เพิ่มสไตล์ด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่จากทางนิสสัน มาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด สีดำเงา ออกแบบภายในให้ดูสปอร์ตขึ้น มีความสะดวกสบายกว้างขวางระหว่างการเดินทางในห้องโดยสาร เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องอัจฉริยะรอบทิศทาง มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุด ทำให้ลูกค้ามั่นใจขึ้นในระหว่างขับขี่ ระหว่างการสนทนาการเราสามารถสอบถามปัญหาจากลูกค้านะคะ และช่วยแก้ไขปัญหาจากลูกค้า ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจและเลือกได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ เรายังให้ความสำคัญบริการหลังการขายด้วยค่ะ หลังการขายเราควรจะสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีต่อลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้วางใจในแบรนด์นิสสัน เชื่อมั่นในพนักงานขายนะคะ เอ่อ กล้าที่จะแนะนำลูกค้าคันต่อไปมาซื้อนิสสันค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้กับทางนิสสันนะคะ ขอบคุณค่ะ